กว่า 30 ปี ของการเดินทางในอาชีพตำรวจ สร้างความภาคภูมิใจ ในการปฏิบัติหน้าที่ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ให้ตำรวจวัยกลางคนอย่างพี่โดได้ไม่น้อย พี่โดต้องพบกับมรสุม ที่ถาโถมมาที่ครอบครัว กับอาการป่วยของภรรยา ที่สะสมโหมงานหนักมายาวนาน จึงต้องรักษาตัวระยะยาว เป็นอุปสรรคหนึ่ง ในการทำงาน พร้อมๆไปกับหน้าที่หัวหน้าครอบครัว พี่โดจะมีความสุข กับการได้ร่วมทำงานเป็นทีมกับน้องๆซึ่งเป็นแรงบันดาลใจอะไรบางอย่าง ทำให้พี่โด มีเรี่ยวแรง หล่อเลี้ยงจิตใจพี่โดมาตลอด พี่โดต้องตัดสินใจครั้งสำคัญ ในชีวิตการรับราชการ ด้วยการสมัครใจเกษียณอายุราชการก่อนเวลา ในปี 2565 นี้ ด้วยเหตุผลส่วนตัวบางประการ แต่การตัดสินใจในครั้งนี้ ทำให้เส้นทางชีวิตของพี่โดนับจากนี้ไป ต้องกลับไปทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวอย่างสมบูรณ์แบบ แต่เส้นทาง ของชุดปฏิบัติการ PCT 5 ยังคงเดินหน้าต่อไป ถึงแม้จะขาดพี่ใหญ่ ที่คอยดูแลน้องๆ ซึ่งพี่โด ได้ให้ข้อคิดทิ้งท้ายไว้ว่า
ผมเชื่อว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ที่อยู่ดีๆก็มาเจอกันนะน่าจะมีเหตุมีปัจจัยหลายส่วนที่เราเหมือนน่าจะทำบุญร่วมกันมา ถึงได้มาเจอกัน แต่พอมาทำแล้วเนี่ยทำให้ได้หลาย ๆ อย่างที่เพิ่มเติม ไม่ว่าประสบการณ์จากการทำงานได้รู้จักได้มีเพื่อนเพิ่มขึ้น แล้วก็ได้ความรู้จากแต่ละส่วน และได้รับความเมตตาจากผู้บังคับบัญชา หลาย ๆ ท่านเป็นหลักคือท่านผู้การ ก็เชื่อว่าทุก ๆ คนเนี่ยก็จะเกิดความประทับใจทั้งได้ความรู้ใหม่ ๆ ได้รับความเมตตาจากผู้บัญชา น่าจะได้รับความรู้สึกเดียวกันครับ เป็นบุญที่ร่วมทำกันมา เชื่อว่าทำให้เราทุกๆ คนในทีม PT5 นี่ถึงได้มาเจอมารวม แล้วก็ได้ร่วมทำงานกัน ไม่ว่าในแต่ละคนซึ่งมีความถนัดความสามารถไม่เหมือนกันมารวม ทำงานเพื่อที่จะเติมเต็มให้งานของทีมได้สมบูรณ์นะ ทำให้ได้เรียนรู้ของแต่ละส่วน แล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กัน ได้เป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องบางทีอาจจะถูกใจบ้าง ไม่ถูกใจบ้าง ก็เป็นเรื่องปกติการทำงานแต่ภาพรวมทั้งหมดก็เพื่อความสำเร็จของงาน ก็ประทับใจครับภูมิใจแล้วก็จะ มันน่าจะอยู่ในความรู้สึก ดีๆตลอดไปครับ
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำ แม้อยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมาจะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้ายไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลีโลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย คนดีไม่มี วันตาย
พอได้ทราบว่าโด้จะ early ก็รู้สึกใจหาย ผมเสียดายคนที่มีความรู้ความสามารถ โด้เป็นคนทำงานที่มีความรับผิดชอบสูงมาก เป็นที่พึ่งของน้องๆในชุด PCT 5 ผมเคารพในการตัดสินใจในครั้งนี้ เพื่อส่งคืนให้โด้กลับไปทำหน้าที่ หัวหน้าครอบครัวอย่างสมบูรณ์แบบ
อยากจะขอบคุณพี่โด้ที่คอยเป็นแบบอย่าง ทั้ง การปฏิบัติและการสอนทีมงาน แล้วก็คอย support ทีมงานให้งานราบรื่นไปด้วยดีตลอดมา ก็ท้ายสุดนี้ก็ชีวิตเกษียณก็ขอให้พี่โด้มีความสุขมากๆนะครับ
ตลอดเวลาที่ทำงานด้วยกันเนี่ย ผมรู้สึก ถึงความทุ่มเทความเสียสละของพี่นะครับแล้วก็รู้สึกถึงไฟที่แบบไม่มีวันหมดนะครับ คือพี่ทำงานโดยใส่จิตวิญญาณเข้าไปในงานทุกงานจริงๆแล้วก็พี่ก็ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรเลยไม่ว่าจะเป็น ลาภยศสรรเสริญอะไรพี่ไม่ต้องการมันเลย แล้วก็ ด้วยอายุขัยของพี่ด้วยวัยของพี่ผมไม่เคย เห็นใครแบบเป็นแบบพี่มาก่อนเลย ครับพี่เป็นคนพิเศษสำหรับพวกเราจริงๆครับ ก็ในเวลานี้พี่คงต้องอำลาอาชีพ ตำรวจแล้วแล้วก็ ผมก็ขอให้ผลบุญที่พี่ได้ทำให้กับสังคมมาทั้งชีวิตนะครับ ส่งผลให้ภรรยาพี่หายป่วยในเร็ววันนะครับ แล้วก็ขอให้พี่ใช้ชีวิตหลัง การเกษียณอายุราชการด้วยความสงบ ความสุข และขอให้พี่บรรลุสู่ทางธรรมเข้าสู่นิพพานได้ตามที่พี่ตั้งใจไว้นะครับ
สำหรับพี่โดนะครับพี่โดเป็นพี่ ที่น่ารักนะครับ ทุกๆ ครั้งที่ออกไปทำงานกับ พี่โดพี่โดเป็นคนมุ่งมั่น และที่สำคัญนะครับ คอยดูแลน้องๆได้เป็นอย่างดี ผมก็ได้เรียนรู้จากพี่โดเยอะมากนะครับ ซึ่งพี่โดก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้ทั้งผมและน้องๆในทีม ก็ขอให้พี่โดและครอบครัวมีความสุข สุขภาพแข็งแรง รักพี่โดครับ
ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณพี่โดก่อนนะคะ ที่เป็นพี่ใหญ่ดูแลพวกน้องๆมาโดยตลอด ทั้งให้คำปรึกษา สอนงาน แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีในการทำงานให้กับพวกหนูนะคะ ก็ early ไปแล้วก็ขอให้พี่โดมีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ขอให้ภรรยาพี่โดหายป่วยไวๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดพี่โดมีเรื่องอะไรให้พวกหนูช่วย พวกหนูยินดีเสมอค่ะ
พี่โดเป็นพี่เลี้ยงคนแรกๆของผมนะครับ ที่มาอยู่ชุดนี้ ก็ขอขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่พี่โดมอบให้ครับ ทั้งคำแนะนำแล้วก็การดูแลต่างๆครับ แล้วก็ นอกจากนี้ก็อยากจะอวยพรให้พี่โดมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับ แล้วก็ ขอให้แฟนพี่โดหายป่วยไวๆครับ
ขอขอบคุณครับพี่โดที่ดูแลน้องๆเป็นอย่างดี โดยเฉพาะผมเป็นเด็กใหม่ที่เข้ามาในชุด พี่โด พี่โดก็คอยกำกับดูแลแล้วก็ แนะแนวทางที่ดีให้กับผมครับ ก็พี่โดก็เกษียณแล้วก็ผมก็ขอให้พี่โดมีความสุขนะครับ
ก็สำหรับผมแล้วพี่โดเป็นตำรวจในอุดมคตินะครับ ถ้าคิดถึงตำรวจดี คนหนึ่งเนี่ย ผมนึกถึงพี่โดเป็นคนแรกเลยครับ พี่โดเป็นทุกอย่าง ที่คำว่าตำรวจในอุดมคติ จะเป็นได้ครับ ทั้งเรื่อง การทำงานนะครับ แล้วก็การ ปฏิบัติตัว ในการทำงานนะครับ ผมก็ รู้สึกว่าพี่โดเป็นไอดอลในการทำงานนะครับ
หมูก็ขอให้พี่โดนะครับ มีความสุขนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็มีความสุขหลังจากเกษียณนะครับผม แล้วก็ถ้าว่างๆก็กลับมาเยี่ยมน้องๆ อีกนะครับ
หลังก็ขอให้พี่โด้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆ
จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้ายไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลีโลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย คนดีไม่มี วันตาย